เอาละครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับอยู่กับผม ZixmaOne ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแชร์ทริคดีๆอีกแล้วนะครับว่าการสร้างตัวละครหลายๆตัวเขามีดียังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะสาธิตให้ดูนะครับซึ่งผมก็สร้างตัวละครมาแล้วแต่ว่าคงไม่เต็มช่องที่สร้างตัวละครหรอกนะครับสร้างไว้แล้วแหละนะครับแล้วทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแต่ละตัวให้ดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำมามันได้ผลประโยชน์ต่อ ID หลักยังไงนะครับเริ่มต้นอยากให้เพื่อนๆรู้จักกับเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับวงล้อสุ่มตรงเนี้ยนะครับเหรียญตรงนี้เวลาเราฟาร์มกับ monster ธรรมดาเราจะได้เหรียญตรงนี้มานะครับซึ่งเราจะเอามาหมุนวงล้อตรงนี้หรือว่าแลกกล่องเพื่อที่จะเปิดทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดตัวหลักให้ดูนะครับดูที่เหรียญแมวนะครับการเปิดตัวละครหลายตัวเนี่ยคือการเพิ่มในส่วนของ เหรียญแมวนะครับหรือว่าตัวเนี้ยนะครับที่เป็นรูปหน้าแมวนะครับตอนนี้มี277ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการ craft ให้ดูก่อนนะฮะ ก็อันนี้ได้5กล่องนะครับ กล่องละ500เหรียญนะครับผมก็ทำการเปิดไปเลย5กล่องนะครับจาก277นะ เปิดเข้าไปสังเกตว่าผมจะได้เหรียญแมวรอบนี้จะได้มา75นะครับปกตินี่ได้วันละ100นะมันจะสุ่มนะครับเหรียญแมวนะฮะก็ได้ประมาณนี้ของนี้ได้หมวกโพลิ่งมาด้วยนะครับทำนองนี้ครับของแต่ทีเนี้ยเหรียญแมวผมเป็น350แล้วอันนี้เปิดจาก ID หลักผมจะไม่นับแล้วกันนะครับคิดซะว่าตอนนี้เหรียญแมวผมคือ352นะครับหรือ350นั่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการนะฮะไปเปิดดูตัวละครอื่นๆให้ดูแล้วมันจะมีทริคเล็กน้อยนะครับใน เวลาที่เพื่อนๆไม่โดนจ้างเพื่อนๆต้องทำยังไงนะฮะก็มาดูที่ในส่วนของตรงนี้เลยฮะนี่ เลือกตัวละครนะครับเริ่มตัวนี้ก่อนดีกว่ากำลังแชร์อยู่เลยนะครับเริ่มมาจนภัยไป นะครับแต่ตะเกียบผมเพิ่งรับ reward ไปนะครับก็ตอนนี้น่าจะแบบรีใหม่อะจะน้อยๆหน่อยนะครับก็รับไปนะครับ จะบอกว่าตัวเนี้ยนะครับผมก็ปล่อยมาได้สักพักหนึ่งวันกว่าๆเกือบ2วันนะครับเกือบ2วันเลยแล้วก็เหรียญตัวนี้มัน max 3,000 แล้วนะครับผมก็จะเปิดเห็นไหมว่าไอตัวหน้าแมวเหรียญแมวเนี่ยเขาจะแชร์กันนะครับ อย่างนี้นะฮะผมก็จะเล่นทิ้งไว้แค่นี้ของสวมใส่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับให้คนเขาจ้างนะครับก็ทำการ craft เลยนะครับ ผมมีตัวละครอยู่ประมาณ4ตัวนะ4ตัวที่สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวหลัก1ตัวนะครับมาดูว่าเหรียญแมวจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ craft เลยนะครับ 30,000 นะฮะ ได้มาแล้ว6กล่องนะครับก็เปิดไปนะครับเดี๋ยวไป ID ถัดไปต่อเลย ครับเปิดไป ปึ้งเรียบร้อยฮะตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก 95 เหรียญแมวนะครับแล้วก็ได้หมวกโบลิ่งด้วยแต่เนี้ยมันไม่ได้แชร์เป็น ID หลักนะครับเป็นแค่ ID ตัวนี้นะครับได้ของทำนองนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ได้เหรียญแมวเพิ่มขึ้นแล้วจาก 350 นะครับให้จำไว้นะครับแล้วผมก็จะทำการกดแชร์นะครับ นี่ฮะลงทะเบียนแชร์แล้วกดตรงนี้แล้วดูแป๊บแป๊บเดียวมีคนจ้างแล้วครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยมีคนจ้างแล้ว นะครับเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันจะขึ้นรอแชร์อย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะไอ้รอแชร์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนจ้างนะอันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆนะบางครั้งรอแชร์เนี่ยติดตรงที่ว่าตัวละครเรา up level แล้วมันจะให้เราเข้าไปเพื่อไปดูโฆษณานึกออกไหมครับโฆษณาแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นมานะครับโฆษณาแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นมาเขาจะให้เราดูเผื่อเราจะซื้อไงเขาก็เลยแบบยุติการแชร์นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีคนจ้างจริงๆมีคนจ้างตลอดเวลานะครับอ่ะเข้าไปนะครับแต่บางครั้งไม่มีโฆษณาขึ้นเนี่ยหมายความว่ามันอาจจะติดบั๊กอะไรสักอย่างให้เราเข้าไปที่ตัวละครไปรับให้หมดเสร็จแล้วอาจจะอัพเวลแล้วกดแชร์ใหม่ก็จะมีคนแชร์เลยนะครับอ่ะอันนี้ผมจะรับไปนะฮะ เนี่ยรับไปแล้วนะครับตัวนี้มีเหรียญอยู่แค่ 1,400 นะฮะก็เปิดไปเลยนะครับ ก็ลำดับในการสร้างตัวละครของผมนี่วันต่อวันนะขี้เกียจไม่อยากสร้างวันเดียวหลายตัวนะครับมันนาน <laughs> มันก็ใช้เวลาอยู่นะ นะครับเปิดไปเลย2กล่องนะครับได้เหรียญแมวมา10จริงๆอ่ะผมแนะนำนะไอ้เรื่องกล่องในการหมุนวงล้ออ่ะนะครับ ควรเปิด5กล่องขึ้นไปหรือ6กล่องเลยมันถึงจะได้เหรียญแมวคุ้มๆนะดูจากเรทการเปิดทีละกล่องนะครับผมกล่อง2กล่องเนี้ยมันได้น้อยนะครับ ส่วนมากผมเปิดหลายกล่องมันเลยได้เยอะนะครับก็ลองใช้ทริคนี้ดูนะครับแต่อันนี้ผมสาธิตให้ดูผมจะเปิดขั้นต่ำยังไงผมก็จะเปิดนะครับก็อันเนี้ยแต่เกียไม่มีคนจ้างใช่ไหมพอเราเข้ามาเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยอาจจะอัพ status นิดหน่อยนะครับ status ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ไม่มีแล้ว skill ล่ะครับ skill ก็เต็มแล้วแล้วเรากดแชร์เลยนะครับกดแชร์เลยนะครับ กดไปอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะมีคนจ้างเลยเห็นไหมสักครู่นะ ตะกี้เห็นอะไรบางอย่างครับคือกล่องเราเต็มนะครับแต่จริงๆกล่องเราเต็มมันก็สามารถแชร์ได้อยู่นะ เพียงแค่ว่าตะกี้มันน่าจะบั๊กไม่มีคนจ้างครับเราต้องเข้ามาเคลียร์นะฮะ ไม่ใช่ว่าทำตัวรองไม่มีคนจ้างเลยเป็นไปไม่ได้ครับมันจะมีคนจ้างอยู่ตลอดนะครับ ให้เราเข้ามาเคลียร์นะครับมันอาจจะแบบไม่ต่อเนื่องยาวนานนะครับอาจจะจ้างแบบเป็น4ชั่วโมงแล้วมันจะหยุดติดบั๊กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้ามาเคลียร์แค่เข้ามาเคลียร์แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มันจะเต็มอะเนาะของเต็มเราก็ย่อยหน่อยนะครับ เผื่อในอนาคตเราจะกลับมาปั้นตัวนี้นะครับแล้วก็กดแชร์เลยนะครับ ลงทะเบียนแชร์นะครับ รอเนี่ยเห็นไหมมีคนจ้างแล้วเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันจะมีคนแวะเวียนมาจ้างตลอดเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับไปดูตัวอื่นเลยนะครับ ตัวนี่ฮะต่อไปเป็นเมดนะครับ เข้าไป ไอ้ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจฮะเดี๋ยวสักพักเขาก็มาจ้างเราเองถ้าเราเข้าไปเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะอ่ะตัวนี้ก็บอทไว้ได้ประมาณเท่านี้นะครับก็เข้าไป ครับ ปึ๊บนะครับ level up ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าไปเคลียร์ status หน่อยเพื่อให้เพื่อนที่เราจ้างใช้เราได้สบายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มลงที่ AGI ให้มันหลบ monster ได้ นะครับแล้วก็ในวงล้อมีเท่าไหร่มี 1,600 ใช่ไหม3อันผมก็จะเอา3อันมา craft เลยเป็นกล่องเนี้ยครับ นี่ใช้ครั้งละ500 1,600มันได้3อันนะ3กล่อง 1,500นะครับ เปิดเลยนะครับ ครั้งนี้ได้แค่20เหรียญแมวเองนะครับสังเกตไหมเราต้องอุ้ยได้โพลิ่ง2อันเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ ID หลักนะครับสังเกตไหมเราต้องเปิดหลายๆกล่องอย่างที่ผมบอก นะครับผมอ่ะอันนี้เคลียร์ไว้แค่นี้แต่กี้ไม่มีคนจ้างใช่ไหมพอเราไปกดตรงนี้นะลงทะเบียนแชร์ปุ๊บนะครับเดี๋ยวก็รอให้เขาวนเวียนนะเห็นไหมก็จะมีคนมาจ้างแล้วเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองเนี่ยตัวเนี้ยก็จ้างหมดแล้วทุกตัวเลยตะกี้จากแบบที่แบบเข้ามาตอนแรกเขาไม่จ้างแล้วเขาไม่จ้างเป็นระยะเวลานานด้วยนะเพราะว่าเขาติดบั๊กอยู่ครับติดบั๊กหรือว่าโฆษณามันขึ้นเราต้องเข้าไปดูก่อนโฆษณาในการซื้อแพ็คอะครับระดับเลเวลต่างๆนะครับเห็นไหมมีคนจ้างแล้วอย่างตัวเนี้ยรอแชร์นานมากเลยคือมันติดบั๊กแล้วให้เราเข้าไปนะครับ หลายๆคนสงสัยไงว่าทำตัวรองทำไมไม่มีคนจ้างเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหา เบื้องต้นนะครับที่ผมเข้าใจนะครับตัวนี้ก็บอทไว้ได้ประมาณนี้นะฮะคือผมเข้ามาเคลียร์ตลอดเวลามันติดบั๊กอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพที่แบบมารับรางวัลเป็นระยะเวลาติดต่อกันคือบอท20 ชั่วโมง10 ชั่วโมงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่ามันชอบติดบั๊กครับแล้วก็ติดโฆษณาตอน level up นะครับมันจะมีกรณีบางตัวเท่านั้นนะครับที่มันจะบอทได้เป็นระยะเวลายาวอาจจะเป็นแบบเลเวลสูงๆหน่อยนะครับก็เนี่ยเข้ามา เคลียร์ status เขาหน่อยก็อัพ A ไปนะครับบอทง่ายๆนะครับเพื่อนจ้างไปจะได้สบายนะครับแล้วก็ส่วน skill ล่ะครับ skill มี point up 1ก็นี่อัพไป SPD นะครับบอทจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็น Rogue เสมอไปนะครับเพราะว่าจะมีส่วนหนึ่งที่เข้าใจผิดว่าจ้าง Rogue แล้วจะทำให้เงินเราอะนะครับดีขึ้นโดยใช้ skill ของ Rogue เพื่อนที่จริงมันไม่ใช่นะฮะมันก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างตัว Rogue มาจะมีกลุ่มเข้าใจผิดไงที่บอกว่าเข้าใจผิดว่าจ้าง Rogue จะได้เงินเยอะเขาก็จะจ้าง Rogue เป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ที่จริงไม่ใช่นะแต่เพียงแค่เขาเข้าใจผิดนะอนาคตเนี่ยนะครับเขาเข้าใจได้ปุ๊บเขาก็อาจจะจ้างตัวอื่นมาก็เป็นได้นะครับแต่ตอนนี้มีให้จ้างตลอดนะครับมีคนมาจ้างตลอดเดี๋ยวผมจะคราฟกล่องนี้เลยครับอุ้ยได้อันเดียวเองนะครับ ไปนะครับ เนี่ยฮะเปิดไปเถอะนะครับก็เหรียญแมว25เลยเหรอกล่องเดียวได้ 5 นะครับเหมือนเดิมครับแนะนำให้เปิด 5 กล่องขึ้นไปกำลังดีก็ดองไว้ยาวๆไปเลยนะครับอันนี้มาทำคลิปเฉยๆนะครับอ่ะสังเกตนะฮะก็ตอนแรกผมมีเหรียญอยู่ 350 ใช่ไหมเพียงแค่ผมเล่น 4 ตัวเนี่ยนะครับบอทประมาณวันนะครับวันกว่านะครับก็ได้เหรียญแมวมาเพิ่มอีก 150 ทำให้คลังเหรียญแมวผมอะส่งผลต่อตัวหลักนะครับเอาไปซื้อของได้นะมี 500 แมวแล้ว นะครับเป็นยังไงบ้างนะได้เยอะเลยนะจาก 350 ไม่นับตัวหลักนะผมเอาตัวหลักมารวมเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็อันนี้คือ 4 ตัวและทีนี้นะครับสล็อตของการสร้างตัวละครจริงๆแล้วเขามีอีก 3 สล็อตนะครับเท่ากับว่าเราสร้างตัวละครเสริมนะครับที่ไม่ใช่ตัวละครหลักได้นะครับ7ตัวด้วยกันนะครับอันนี้เพียงแค่นะครับเพียงแค่ 4 ตัวนะครับก็ได้เหรียญแมว 150 แล้วนึกสภาพว่าถ้ามี 7 ตัวแล้วก็เปิดกล่องตอนที่เขาได้ 3,000 เหรียญหรือว่า max ทุกตัวอะไรแบบนี้ครับประมาณ 2 วันนะครับคุณก็จะได้เหรียญแมวโคตรเยอะเลยคิดสภาพถ้าตัวละ 100อย่างเงี้ยครับเปิด 6 กล่องมีแน่นอนครับตัวละ100เพราะว่าผมเปิด 6 กล่องหรือ 5 กล่องขึ้นไปผมได้100ซะส่วนใหญ่100หน่อยๆอะไรเงี้ยตัวหลักนะ ตัวรองก็ทำได้เช่นกันครับ7ตัว700อะครับหรือว่ามากกว่านั้นนะฮะ โอเคตัวเนี้ยเห็นไหมไม่มีคนจ้างตอนแรกใช่ไหมครับผมก็จะทำการแชร์นะฮะ เดี๋ยวก็มีคนจ้างแล้วบอกแล้วว่าเราต้องเข้ามาเคลียร์อันนี้ quest นี้กดไปหน่อย กดไปซะหน่อยเนี่ยครับเราก็ต้องมากดแชร์นี่นะครับปุ๊บ รอสักพักครับ เดี๋ยวก็มีคนมาจ้างแล้วนะส่วนมากจะเป็นแบบแนวผู้เล่นใหม่นะครับเขาสร้างตัวอันนี้เป็น NFT เนาะเขาก็จะพยายามแบบสร้างตัวเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับ อาจจะแบบมีคนจ้างน้อยหน่อยนะครับแต่ว่ามีแน่นอนนะครับเห็นไหมมาแล้วนะครับก็พยายามสร้างทุกอาชีพคละกันไปนะครับส่วนมากก็อาจจะเป็น Rogue ก่อนก็ได้นะครับ Rogue หรือว่า Wizard อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคผมก็จะเข้าตัวหลักแล้วนะครับตัวหลักนี่จะต้องลด BP นะเพราะว่า BP เขาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 BP ต้นๆถ้าลดได้อย่างนั้นมีคนจ้างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับกับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช anel ด้วยเพื่อรับชมในการ live stream มาพูดคุยกันนะครับเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีคลิปต่างๆที่จะอัพลงอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ZixmaOne ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับกดไลค์เยอะๆนะ